รู้ไหมคะว่าใน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทองคำมีมูลค่าสูงขึ้น และห้างทองจะดำเนินกิจการต่อไปยังไง ตั้งโต๊ะกังห้างทองที่ก่อตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า สมัยนั้น ราคาทองไม่มีการกำหนดแน่นอนและตายตัว เหล่าเถ้าแก่ร้านทองที่ยิ่งใหญ่ร่วมกันพูดคุยถึงการตั้งราคาทองที่เหมาะสม ตั้งโต๊ะกังคือหนึ่งในสี่ที่ร่วมกันตั้งราคาทองในวันนั้น ยุคก่อตั้งคือนายโต๊ะกังแซ่ตั้ง ช่างเงินชาวจีนที่อพยพมาจากแผ่นดินใหญ่ ยุคที่สอง นายเกษมแซ่ตั้ง ได้ขยับขยายกิจการ ปัจจุบันตั้งโต๊ะกังอยู่ภายใต้การดูแลกิจการของรุ่นที่ สี่ และรุ่นที่ ห้า คือคุณชัยกิจและคุณประกรณ์ตันติการ อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้ตั้งโต๊ะกังดำเนินกิจการมาถึงทุกวันนี้ก็คือ การคุมสต็อกสินค้า คุมบัญชีให้นิ่ง และไม่เสี่ยงโชคกับราคาทองที่ผันผวน เพื่อนๆ คนไหนอยากซื้อทองก็อย่าลืมแวะไปที่ห้างทองตั้งโต๊ะกังกันนะคะ